ปรากฏว่าถนอมศักดิ์สิทธิ์โบเบครับ ใช้เวลาเพียงสองยกเท่านั้นสามารถน็อกนักชุนแชร์นักชกจากเกาหลีนะครับ ดูภาพช้าอีกครั้งนะครับที่ถนอมศักดิ์ใช้อัปเปอร์คัตน็อกนักชุนแชร์ไปยกที่สองนะครับถนอมศักดิ์เดินเข้าไปหา ยับซ้ายเบาๆไปอัปเปอร์คัตซ้ายที่ลำตัวแล้วครับอัปเปอร์คัตซ้ายลงไปทีเดียวนะครับนักชุนแชร์ งองไปเลยนะครับ เพราะว่าโดนอัปเปอร์คัตซ้ายที่ลำตัวเข้า